พระแม่เจ้าอยู่หัวเนี่ยเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นท่านก็อวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะ พระเจ้าศรีธรรมโศกราชโดยเข้ารวมอยู่ในอาณาจักรไทยของเรานั่นเองค่ะ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเราด้วยนะคะ เช่นตำนานของเมืองนครศรีธรรมราช และจารึก ดงนะคะเป็นนางเมืองจารึกหลัก ใช้ได้นะคะ ประวัติศาสตร์ที่กล่าวถึงพระเจ้าศรีธรรมโศกราชนะคะสร้างเมืองยังไม่เสร็จนะคะ ก็ถูกช้างสมิงตาตีนะคะ และต่อมานะคะเมื่อจะมีการสร้างกำแพง 12 มณ
มันไม่มีตะข้อเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ ไอ้มันต้องคล้อง
มันต้องคล้องเนี่ยค่ะ
อ่า
สองสาม
ในตอนต่อไปนะคะ ใน การทำคุณงามความดีในครั้งนี้นะคะ ค่ะดิฉันจะขอ บิดาท่านนะคะเป็นชาวจังหวัดพัทลุงนะคะ บุคคลทั่วไปนะคะ ตั้งแต่เยาว์วัยนะคะ พระแม่เจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย ได้ทราบเรื่องนี้มาก่อนแล้ว แต่เก็บไว้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องดี หรือไม่ดีนั่นเองที่แม่เจ้าอยู่หัวได้เกิดมามีบุญหนักสักอย่างนะคะ จะได้เป็นเจ้าคนนายคนได้ไหลออกมานะคะ ซึ่งบุคคลที่พบเห็นก็ได้เห็นว่าเลือดของท่านเนี่ยเป็นเลือดสีขาวนะคะ ทุกคนก็ร่วมงานนะคะ ต่อมาเมืองของนครศรีธรรมราชตามความมีนะคะ และเมืองที่ใกล้เคียง นะคะ เป็นที่แรกก็คือที่นี่เองนะคะ เมื่อประมาณพุทธศักราช 1775 นะคะ ตอนนั้น พระแม่เจ้าพระชนมายุได้ 30 ขณะนี้ก็มีฝนโปรย ขอขอบพระคุณนะคะ
หายหนาว
เยอะกันเลยไม่ต้อง
นางเมืองหรือว่า เป็นเจ้าก็ได้เป็นพระราชินีในสมัย อดีตของเมืองนคร ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะได้ประกอบพิธี เรื่องพระพุทธมนต์
หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้ามองทั้งหลายบูชยามิกาลาลวีพระบาทเจ้าแสดงอวกาสังโฆคณตายะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะทังสรณังคัจฉามิ
ทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรม
ปะทังสมาธิยามิสีลังวิโส ทะเย ที่สักการะบูชา ของ เราประชาชน ทั่วไป ที่มากราบไหว้ขอพร โดยเฉพาะ องค์แม่เจ้าอยู่หัว เป็นที่ รู้กันอยู่ดีว่า องค์แม่ท่านเป็น สตรีผู้มี คุณูปการ ต่อพื้นแผ่นดินนี้ พระโมทานุภาพ
โตอะระหะโตสัมมาสัม ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขให้ท่านทั้งหลาย จากโรค ปราศจากภัย ในที่ทุกสถาน
พร้อมแล้วประเคนเลยครับ สาธุสาธุสาธุ
ขอให้สำเร็จ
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 กลายเป็นผู้หนุนข้าพเจ้า
จงกลายเป็นผู้หนุนข้าพเจ้า
เจริญรุ่งเรือง
เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
จะขอทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ตลอดไปเถิด
ตลอดไปเถิด
ขอบารมีกันเอาขอเองนะไม่ต้องบอกว่าขออะไรอยากเมื่อประสงค์ว่าสมประสงค์แล้วก็ขอให้ เจริญรุ่งเรือง
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
สังโฆอันศักดิ์สิทธิ์
อันทรงฤทธิ์
อันทรงฤทธิ์
อานุภาพนี้
อานุภาพนี้
นะโม ตถาสาวาสัพพุทธานุภาเวนะ พุทโธเปิดปล่องธัมโมเปิดช่องมาเทพที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีฤทธิ์เดชาแห่งสิทเทวราชประกาศก็มีพิธีกมาวดี สูงสุด ปริน ตันตา ตัมปะทันตา นมันเตาเทพนิกร มาอยู่เบื้องว่าใจไม่เอาตกไร เร่งรียาซาไหวทวดปากเสียนยาทุอามาตุรสสุรา เมืองอันเรื่องสาไว้เปิดปลาลงใจ ไว้เจ้าพาราใจมาใจพระฤาษีตาไฟ ทั่วทิศสานเขตและคุณเขา เคียวัตุมไม่เขเตก็ อัญเชิญการเสด็จลงมาสมุทร จะวายมากเทียนเทียนลายคนใหญ่ผู้เจ้าวายถูกเทียนมากผู้อยู่กันเรียงรายแต่ต้องทาวายได้เท่าทั้งสี่ก็พวงธานี พี่ท่านท้าวปัตวีอยู่ดีมีทุกวันตุงกาดี มีใจโชคดี
นี้นะคะตามจารีตประเพณีนั้นนะคะเป็นการขจายอาจารย์นะคะและพระแม่เจ้าอยู่หัวนะคะพระนางเลือดขาวแสดงถึงความแผ่ไพศาล คุณานุประการ
แก้ว เพราะด้วยบุญญามากบารมีเจ้าเป็นนางวังพระนางเมือง ศรัทธาสร้างวัดด้วยพระหัตถ์พระนาง บำรุงเมือง เมื่อสิ้นกายเนื้อเหลือแต่กายทิพย์ วิญญาณสถิต ณ นิพพาน คนจะดีเพราะศาสนามี เมืองจะดีเพราะสังคมดี นอบน้อมบูชาถวายพรประเสริฐ ประสงค์ใดบันดาลให้สมดังหวัง แม่งาม แม่งามเมือง เบญจกัลยาณี พระดอกบัว บัวแดงนั้น เด่นนั้นจะกลายเป็นดินแดนดี สมดังหวัง แม่งามเมือง เบญจกัลยาณี พระนางเมือง บารมี บุญญาบารมี พระนางเลือดขาว
อำเภอเชียรใหญ่ เมืองศิลปาชีพ เมืองศิ
นะชาลิตีโออาโอเอ ลึกลือลึกลือชัยยาชัยยา สิริ ว่ายกลาพักเป็นต้องได้ไหมให้เยี่ยม เป็นโนรามาถวายธรรมบัญชา อุราว่าใครในปัตตภี อุราว่าใครในปัตตภี ปักใต้แห่งนี้ แผ่นดินที่มีตำนาน ตำนานที่ชาวบ้านบอกกล่าวเรื่องพระนางเลือดขาวเป็นหญิงสาวแสนสวย สคราตาเกิดพริ้งโสภาเป็นจากกัลยาณี นางได้ช่วยเจียนมาพลูยา ด้วยบุญเพกันบุญตา สั่งสมมาดี ต่อบ้านเข้าสู่ย่านตำบล จากเมืองต่อเมืองและใน ที่สุดสะดุดคเนศประกันเจ้าแห่งอาณาจักรนั้นว่ากันตามพอเลยทั่วแคว้นแดนดินต่างได้ยินชื่นชมปรีเปรมทุกแห่งหนยัง ยิ่งยาวเล่ามาฟังเป็นตอนตอนโอจะกล่าว เล่า ให้ ฟัง
บารมีของพระประธานปลา
กราบนมัสการกับท่านเจ้าวาดนะครับพระสงฆ์สามเณรทุกรูปนะครับและก็ขอบารมีอันสูงส่งนะ ขอบารมีของพ่ออยู่หัวบารมีแม่อยู่หัว วันนี้นะครับถือว่าเป็นการอาราธนาพิธีนะครับตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็มีพิธีพราหมณ์นะครับสมณพราหมณ์ก็ท่านได้ทำพิธีเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับพร้อมแล้วนะ รำถวายวันนี้ตามที่ได้รับสารมา เราจะรำในท่า ปฐมนะครับถือว่าเป็นท่าคำว่าเริ่มของโนรา
น้องพระพรหมพรหมละน้องสีนาว่าพระพรหมสีนา
ต่อไปรำท่าจะสอดซอย
รำทาเลซอนซอย
ท่านี้ได้สอดซอย
ซอนซอย
แล้วเรา
ให้น้องนอนไว้โยนแชให้น้องนอน
ก็ตายมาชมดาวจง น้องลานดึก บัดนี้ถึงแม้ว่าจะแตกต่างกัน วัดไม่อยู่ ขอพรบารมีของพระปฐมเจดีย์ ความสุข ให้มีโชคมีวาสนา ได้มีเงินมีทอง ถูกไหมเนาะพลานก็ไปขอจากพลานเคลแล้วก็กร้อนกันเหนื่อย เขาไม่รถ นี่แม่บ้ามาจอมที่วัดนี่ถือว่าเป็นวัดของแม่ เข้าใจไหม
ข้าพเจ้าค่ะ
เออรอยมือเก็บมือเก็บ ไม่เคยดูแต่ละครโทรทัศน์มั่งในความที่เขาตัด ก็ไปรถนี่ เออ เรื่องของรัก เออ จะได้
ได้แล้วพระองค์เอ้ย
เอาเอา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ด้วยครับด้วยครับผมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า
ว่าไม่บักช้อนเลยแซงเลยนะ
ชื่อว่านายปลาน เดิมเดือดพระเจ้าค่ะ เจ้าชื่อว่าอามโคพระเจ้าค่ะ
โหเนื้อ
จะไปถึงบารมีของพระเจดีย์นะนครศรีธรรมราช
นาวัด
นาวัด
ใช่เหรอ
วัดแม่เจ้าอยู่หัว
เนยเราไปหันไม่ดี แม่เจ้าอะตรงไหน
พระแม่อยู่หัวพระเจ้าค่ะ
นะได้ตรงไหนก็กินเลยตรงไหน ของเจ้าแม่อยู่
มี ของเจ้าแม่อยู่หัว
ขอบารมีขออยู่
ครับ
จำพระนามได้ไหมพระนามกับองค์ พออยู่
พระศรีธรรมโชคพระเจ้าค่ะ
จะได้ที่ไปโจมมาตั้งครึ่งเดือน
เจ้ามาแล้วจ้ะ กอดสามุยมาถึงนี้เลย
คนนั้นที่ไหนไปโจมที่ไหนมันนั้น
ชอบตีตรงนั้นเนี่ยติดปอกแก้ข้าวน่ะก้อนดึงพระองค์ชายจันจำหมด
จะได้รำตะวันแล้วนะ
ใจแล้วพระเจ้าค่ะ
จำได้แล้วนะ
คนเจ๊กวันนั้น
แม่เอ้ยวันนี้นะ ให้พี่น้องทุกคนพี่น้องนะ ประนมมือขึ้นครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะ ตั้งใจท่านโดยตนเองครับนะผมไม่สามารถที่จะรู้จักท่านได้หมดทุกคนนะครับไม่ได้รู้ท่านว่านะครับบัดนี้แม่อยู่หัวพ่ออยู่หัวท่านใด ให้กับผมนั้นมาแจ้งท่านว่าถึงภาระ ที่ได้กำหนดการไว้ตามเวลาตามระยะการบัดนี้ตามที่กำหนดบัดนี้พ่ออยู่หัวท่านจะมอบข่าวบำเหน็จให้กับบรรพบุรุษในเชื้อสายของทุกเรานะครับหรือแม้ว่าท่านนั้นได้กลับชาติมาเกิดจากอดีตชาติมาในชาตินี้บัดนี้ทำการรับข่าวบำเหน็จตามเวลาตามกำหนดการไว้ปีหน้าเป็นการเปิดบ้านเปิดเมืองเพื่อเฉลิมฉลองบัดนี้ผมนำท่านนี้มาแจ้งต่อหน้าบารมีเรียกว่าของต้นเจดีย์ของปราสาทดิกธาตุต่อหน้าบารมีของพระพุทธรูปหน้าบารมีของบารมีของคุณทวดกดีพ่อตันทายกดีผู้มีวาจาสิทธิ์และพร้อมด้วยบารมีของพ่อโยวัวบารมีแม่โยวัวบัดนี้โดยบุญจัดการในครั้งนี้บัดนี้ข้าพเจ้านำท่านนี้ตามที่องค์เมท่านได้แจ้งมาบัดนี้ข้อทุกคนกับตังที่ท่านก็บอกชื่อตนเองกับนะและก็ข้อในสิ่งที่ทุกท่านได้พึงปรารถนานะครับหน้าที่การงานการเงินทุกสิ่งเดินและสิ่งสำคัญที่สุดข้อขมากรรมซึ่งกันและกันนะครับ นะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเมื่อเสร็จให้ทุกคนรับสาธุสามครั้งพร้อมๆกันนะ สาธุสาธุสาธุ
ผู้ทรงศีลอันบริสุทธิ์ชวดหมดวนเป็นสายสิ้นทำเป็นนามพระพุทธมนต์แก่มงคลนำตนตังให้แก่สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพ องค์พระโคปนายปีนะคุปีปีศาจปีราปีฮปีฮปีแดงปีแก่ปีควายนี่มาปลุกมือปลุกมือจนปีที่ปลุกเกี้ยวเสือเกี้ยวมีองค์โนสามคือพระพุทธกัตโปพุทโธสี่คือพระปิโนบารมีจงลงพระคงคาเดชาจังหามาเปิดพระราชตกจัดพงเม็ดไปตัวสวงโอมเดชะพระพุทธพระธรรมบริสุทธิ์คือมายันควักควายตายได้ถูกไปเดือดต้นนามาพุทธากุจะดอกคนชาวบอนควักควายตายนอนกูต้นโดยทงทำโดยพรหมพี่พรหมทำของมึงทำโดยมนต์ตกแก่ไฟควักลูกบาชามาไปจนตายด้วยคาถาตาชูชาพุทธาสังสีมึงทำโดยพระสมัย รวยรวยนะรวย